ปกปิดรอยอารยธรรมบนหน้าเราทุกคนแต่ว่ามันบางเบามาก เลยค่ะรองพื้นของปนันชิตานะคะ Soft Smooth นะคะ มี2สีนะคะสำหรับผิวขาวนะคะ แล้วก็ผิว2สีนะคะแพ็กเกจคือพรีเมียมมากๆในราคาแบบไม่กี่ร้อยบาท ผลิตจากเกาหลีนะคะ น้องมาจากเกาหลีเลยค่ะ เนื้อคือเนียนมากนะคะ ทุกคนลองให้ดู อันนี้หน่อยใช้เบอร์03นะคะทุกคน
นี่ค่ะ คือจริงๆแล้วใช้น้อยมากๆนะคะ แบบว่าหนึ่งปั๊มประมาณนี้เท่านั้นเองนะคะ
ปริมาณนะคะ 30 ml เลยคือใช้นานมากไม่ต่ำกว่า 6 เดือนค่ะ แล้วก็ระหว่างวันคือหน้าเนี่ย ยิ่งแบบ ยิ่งสุขภาพดีอะค่ะ ยิ่งเจอแดด ยิ่งเจอแบบมีเหงื่อออกแล้วก็ซับออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หน้าจะแบบยิ่งแบบ สวยหน้าเด็ก นี่ให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมคะ รอยกระใดๆปิดหมดแต่บางเบา คือที่ชอบเพราะว่ามันปกปิดรอยอารยธรรมบนหน้าเราทุกคนแต่ว่ามันบางเบามากเห็นไหมข้างนี้ยังไม่เกลี่ยเห็นไหมคะสีผิวจะแบบคนละสีเลยนะคะเรามาเกลี่ยเกลี่ยแป๊บเดียวมากทุกคนเห็นความเกลี่ยไหมคะในเกลี่ยแป๊บเดียวเลยค่ะ เป็นงานโชว์ผิวเลยทุกคน โชว์ผิว งานผิวจริงๆค่ะ แต่ ปกปิดเก็บหมดไม่ว่าจะเป็นรอยสิวนะคะรอยเป็นรอยเนี่ยปกปิดได้เลยนะคะ นอกจากเป็นเม็ดนูนๆนะคะ มันอาจจะแบบเห็นเม็ดนูนๆอยู่ แต่ถ้าเป็นรอยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรอยอะไรบนใบหน้านะคะ มันปกปิดได้หมดเลยทุกคนเห็นไหม